อ่าก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตั้งแต่อายุหนึ่งเดือนถึงหนึ่งพันปีนะครับผมก็นี่อยู่กับผมจีกันแล้วนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Game Hungry Shark หรือฉลามหิวนั่นเองครับผมก็นี้ดูจากตัวฉลามผมก็ได้มาเยอะมากแล้ว ได้ทุกตัวครับผมก็ซื้ออุปกรณ์อะไรบาๆเข้าไปฮะบางคนอาจจะเห็นผมเนี่ย อ่ามันเป็นตัว Game ใหม่ครับผม ต้นเอายัง YouTube ก็หาโหลดใต้ลิงก์ description นะครับผม ก็ส่วนนี้เป็นตัว info จาก info ไปก็คนนี้ก็สามารถ ช็อตไฟฟ้าตัวอื่นก็ พดปล่อยน้ำแข็งนะครับนี่ก็สามารถกินระเบิด เอาระเบิดออกปากได้ครับผม นี่ผมได้ใช้โปรมันไม่ใช่โปรมันเป็นตัว Game เลยอะแบบโหลดปุ๊บติดตั้งปั๊บปั๊บปั๊บ เสร็จครับไม่ต้องลดเครื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ก็ตังค์มันไม่หมดไม่มีวันหมดครับมัน เออมันได้เรื่อยๆ ผมว่าขอเลือกเป็นตัวนี้เนื่องจากมันแดกได้ทุกอย่างครับผม มันไงมันกินได้ทุกอย่างไงเอาไปดูเลย แหมส่วนของผมก็ล่อซื้อทุกอย่างเลยครับผม ของที่มันจำเป็นน่ะ กดเริ่มเลย ส่วนตัว Game วันนี้นะผมไม่เกิดใครอยากได้เม้น ตรงใต้ลิงก์คลิปชั่นเอ้ยใต้ตรงคอมเมนต์นะครับผมว่าอยากได้ครับผม ผมก็จะเอาลิงก์ไว้ ใต้ลิงก์คลิปชั่นไว้นะครับผม อ่าเผื่อใครไม่อยากได้ก็ว่าไปแหมก็มาแล้วผมนี่มันกินได้ทุกอย่างไง เนี่ยโดนผม แม่สเก็ตบอร์ดมา แม่สเก็ตบอร์ดสามารถมันบอกได้ <laughs> พูดหาฉลามสเก็ตบอร์ด มันช่วยยิงแล้วยิงทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันมันช่วยทำอะไรเอาให้มันอยู่นิ่งๆวะแล้วผมจรวดก็ทำกดกดอีกข้างจะบินได้ อ่า นี่กระเบนพันแล้วแขนเยอะแตกมากเลยครับ นี่ก็ชนหนึ่งครั้งครับ อ่ากินระเบิดได้ครับ กินได้ทุกอย่างจริง เนี่ยพอแล้วเนี่ยตรงปอกคอพี่ผมจิ้มไปข้างจะดูดดูดได้ทุกอย่างเลย อ่า ไม่มีอะไรเลยให้ดูด เฮ้ยอะไรอ่ะ อ่านี่ก็ ที่มา ครับผมก็รู้ว่าอยู่ไหนเฮ้ยมีหีบสมบัติว่ะ ช่างมันครับผมนี่ก็ เล่นจบทุกอย่างแล้วนะครับผม อืม ได้ครบทุกตัวนี่ก็เป็นเนี่ยนี่เป็นประตูปูนะครับผม มาเพิ่งพาไปหาปูยักษ์ อ่าไอ้ปวยหัวคูนะครับผมเฮ้ยติดติดหาพี่เองเหรอ เฮ้ย ไอ้ เลือดจะหมดข้อเสียของตัวข้อเอ้ยไม่ใช่ข้อเสียเว้ยข้อเสียของตัวนี้คือเริ่มเริ่มจะลดได้ไวนะ ตอนนี้ก็ บินทะยานฟ้าได้เลยนะครับผม อ่า ไปเลยครับเอา ไอ้อยู่นี้ได้สบาย ปับปับปับอ่าโอ้ยกระแทกแรงก็เจ็บผม หวยเอ้ยหัวขอนมัน พันแรกทำกูไปเยอะเหมือนกันนะ ไอ้คิดบัญชีนะกินให้หมด ไปครับผม มันติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปอย่างนี้เหมือนมันติดตัวใหญ่ แล้วก็ บินไปดีกว่า มันไม่ต้องติดอะไรเอ้ย ตัวนี้ก็จะควบคุมยากอยู่ครับเนื่องจากตัวมันใหญ่ แล้วที่มันชอบอึดอัด นะครับ ติดเลยที่มันแคบ เฮ้ยจะขึ้นเว้ยเออ นั่นตรงแดงหมดนะครับผมแดงก็มันเป็นพลังงานอะไรสักอย่างเนี่ย น่าเราก็มาถึงสุดตรงนี้อะไรมาครับ นักประดาน้ำขออนุรักษ์กันได้นี่อะไรมาค่ายหลาม อ่าระเบิดลูกใหญ่ก็กินได้ครับผม อืม แน่นอนนะแมงกะพงแมงกะพรุน อ่ากระพริบแล้วครับ หัวคูนะครับผมไม่ต้องผวน จริงก็จะไม่ผวนแล้วเพราะบอกว่าไม่ต้องผวนผวนกันเต็มเลย เฮ้ยอ่า เฮ้ย เรือดำน้ำ จัดมันหนึ่งทีแค่นั้นแหละครับ มันสวนเราได้ เฮ้ยมันตันด้วยเอ้ยไม่ใช่ ตัน อ่าทายกันได้ครับผมทางอะไรขายชาเขียวเยอะที่สุด อะไรขายชาเขียวเยอะที่สุดอืม ไปคอย อืม อืม โวยวายอะไรวะ เอ้ยมันไปทางไหนกันเนี่ย อืม เฮ้ยเลยมาเยอะเลยอะ อ๋อค้างไหม อ๋อเริ่มนี้ไปครับ เลยมาแล้ว อืมเดี๋ยวโค้งล่างอ่าโค้งล่าง อืมโค้งนี้วะ อ่าไม่ใช่เว้ย อีกโค้งหนึ่ง อะไรเรือมันลงน้ำน้ำ โอ้ยนี่มันคนตัวใหญ่ก็กินได้แล้ว ไม่หยุดเราได้ อืมมาแล้วครับจะพาไปสู่อันนี้เรามา พวกปลาเลย เฮ้ยมันผิดทางเว้ย ลง ปลาหัวควายนี่ อืมปลา ทางปูยักษ์ เฮ้ยผิดทางอ่ะ ผมลงต่ำไหมครับ ขึ้นสักหน่อย นี่ครับผมก็ไลน์มาไม่ต้องสนใจเป็นกลุ่ม ไลน์อะไรก็ว่าไปมันเงียบมันก็ อืม นี่ทางโอเคทางนี้นะครับนี่เขาตรงนี้ตามลูกศรไปโหลด พา ไปดูเนี่ยโดนไฟไฟไฟบ้านเองมีจุดในน้ำเหรอครับ โอ้ย เลือดจะหมดแล้วเลือดหมดไม่เป็นไรครับผม อ่า อ่าอย่ารู้อย่ารู้ ไม่ใจเย็น เลือดหมดก็ไม่เป็นไร แหมอย่าแล้วครับ ประตู อืม นี่ครับไอ้ปูบ้าป่วยหัวคู คุณเห็นไอ้ขาวๆบนหลังครับ และชนมันแรงๆผมมันจะตาย มันต้องชนในจุดเดียวนะมันเป็นตัวบ้าไม่รู้ที่มันตาย พุ่งแรงๆดิเฮ้ย มัน มันอะไรจะบังคับยากจังวะ อ้าวตายห่าครับผมนี่เรามีเพชรไม่จำกัดเรา ใช้ คน อืม ไอ้ปืนบ้านี่ก็ยิงจังเลย ไหนก็มีปืนโง่ครับ ยิง ไอ้ก็มันไม่สามารถช่วยอะไรเลยเนี่ยมันช่วยอะไรครับปืนเนี่ย อือชนโดนครับผม ไม่โดนเหรอวะเฮ้ยกลัวโดนโถ่ไอ้บ้าเอ้ย อืมครับเพชรไม่ลดครับ มาปะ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 ไม่ ไม่สีแดงมันลดไม่มันไม่ไปวะ อืมรถบ้าอะไรเบิร์นยาง เอ้ยปลาบ้าอะไรเบิร์นยาง ปะปะปะปันปันโอ้ยติดเว้ย ปะปะปะปัน เฮ้ยไม่มันโอ้โห เฮ้ย มันทนไม่โดนนะ ปูบ้าอะไรกัน โถให้ตายเดี๋ยวซาร่า ฮาลาเฟสติมอล อะไร นัตปานโอ้โหไม่เบิร์นด้วยครับ ชนแล้วนะกลัวเมื่อกี้กูชนแล้วนะ ไป ผมว่าเมื่อกี้ผมชนแล้วนะ ชนแรง พุ่งชน แล้วมันก็ค้าง เฮ้ย ไม่จะหลอกแล้วอ่าค้างครับ ใช้ไปเลยครับเรามีไม่จำกัด เราใจเด้าเอ้ยใจปั้มครับผม อืม มันเล่นยากเหลือเกินปูเนี่ย โอ้ย โอ้ยเริ่มปวดนิ้วดัดนิ้วแป๊บ อ่าหมูจะดัดนิ้วไม่ทัน เลยครับ นี่มาไปเที่ยวช้ากันดูดีกว่า เออจะมาลองเล่น special ทีละตัวดีกว่า เนี่ยเริ่ม ตัวครับผม ครับผมครับผมทุกคลิปเลยไม่ต้องมันเป็นคำพูดติดปากไปแล้วครับ ผม <laughs> ต่ออีกหาย เออ ผมว่าตอนนี้เครื่องผมเริ่มเต็มแล้วนะ บ้าเอ้ย ถ้าเกิดคลิปผมอยู่ดีก็จบไปก็ขอไปเลยครับผมเนื่องจากเครื่องจะเต็มแล้ว นี่ครับพอกดอีกข้างครับพุ่งแล้วพร้อมมีสายฟ้าโง่ๆด้วยนะ มันเป็นฉลามบ้าเนี่ยตัวเล็กมาก อืม มาปักกระเป้ามันจะตัวใหญ่กว่ามันอีก อืม ตัวเท่าปูเลยมั้งเนี่ย ที่เกิดไปกินคนน่ะ <laughs> ฮิไม่งาว่ะ โอ้โห เกี่ยวอัพเอ้ยไปดิเว้ย อืมมันไม่ไปครับ อืมนี่ครับเออ ฮะก็แค่นี้ครับว่า มันไฟฟ้าได้แค่นี้ นี่ครับผมก็เตือนไว้ก่อนครับอย่า เอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้บ้าเนี่ยลงขึ้นบกนะครับงั้นจะ ออกกลับไม่ได้เอากลับไม่ได้ นี่ก็มาดูอีกตัวน้ำแข็งครับ อืม อ่ารอสักครู่ เนื่องจากพื้นที่มันเริ่มเต็มแล้วโทรศัพท์ผมก็ไม่รวยนักนะครับแกนทูนี่ไฟ แล้วก็กินครับผม อ่า ผมว่า จะลอง เดี๋ยววันเสาร์นี้ครับเดี๋ยวจะลอง จะอัพคลิปจาก Game มันคอมดูรับรองว่าไม่น่าเชื่อทัด โอ้ย สุดไอ้บ้าพวกนี้จะ เฮ้ยอะไรวะตายแล้ว เฮ้ยไม่ได้เว้ยเอาอีกรอบ วันเสาร์นี้ผมว่าน่าจะได้อัพนะครับถ้าเกิด อาจทำตามสัญญาไม่ได้ก็ขออภัยด้วยครับผม เราจะทำตามสัญญา แหม ขอเวลาอีก คน <laughs> กูร้องงี้ช่องช่องกูจะโดนแบบวะ <laughs> ไปไหนครับ แข็งแข็งกันทั่วหน้า แต่ไม่เอาว่ะแม่งจะติดทองก็เถอะ อืมมันก็แข็งเลย แข็งเหมือนอะไร ก็แข็งเหมือนน้ำแข็ง เรียบร้อย เฮ้ยจะตายห่าแล้วครับ เฮ้ยไอเตาเออ เฮ้ยกูจะตายแล้วครับ ชิด เฮ้ยน่า ถูกครับผมทันอยู่ ปลาบ้าเนี่ยกินแล้วเลือดเต็มใช่ป่าวะ อ่าใช่ครับผม อืมเสียงมันเรือดำน้ำที่ไหน ใช่ครับ นี่โอ้ยโอ้โหบ้าเอ้ย เออตายห่าครับ เฮ้ยไม่ให้ จะไปโดน จริงก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นนี้มัน เบาบางเบาบาง เฮ้ยมันสู้ลำบากจังวะอะไรจะ อนาถจิตอนาถใจ บนหัวเลย อืมเริ่มหัวร้อนแล้ว เอ้ย เล่น Game อย่าหัวร้อนครับผมเล่น Game คลายเครียดไม่เล่น Game เพื่อเครียด บอกตัวเองก่อนไหมเนี่ย อืม ตึงตึงอืม <coughs> ครับนี้ก็ไม่ค่อยเล่นจะเล่นสักไม่นานมาก ขอสักตัวครับผมนี่ คือฉลามนี่เป็นเหมือนหุ่นยนต์ นะครับผมไม่ต้องเจียมอะไรมันจะบินโอ้โหเทพเทพเทพ เทพฟ้ามากครับผมเป็นอะไรที่ถือว่าหน้าตาดีมันก็หน้าตาดีอยู่ครับผม เฮ้ย ไม่ตลกนะเว้ย ได้อยู่ได้อยู่ นี่เป็นหุ่นยนต์ครับพอเลือดใกล้หมดก็จะตืดตืดนี่เหมือนสัญญาณเตือนภัยอะไรสักอย่าง อ่า เวลเวลหกแล้วนะทำไมมันมาเวลสองอะ หรือว่ามันไม่เฟสเวลเลยนะ ก็ไม่เข้าใจ